มาถ่าย จะมาถ่ายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตรง บริเวณสะพานข้าม คลองนะฮะ เป็นคลองที่ <coughs> เป็นน้ำที่มาจากฝายนะครับ เนี่ย จะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ที่นี้จะเป็นที่ของน้านะครับน้า เดี๋ยว พอเข้าไปแล้วมันเสียงมันอาจจะ ดังๆนะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเนี่ย นี่ครับ กอไผ่นี่ก็จะเป็นแนว คันคลองนะฮะคันที่ เดินมาดูนะครับรายละเอียด อันนี้สะพานนะครับ ไม่รู้ได้ยินป่ะนะเสียงน้ำมันดังมาก ครับ อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นฝั่งตะวันออกนะครับอันนี้ก็คือ ที่มาจากฝายนะครับ มาโทษทีครับมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับโทษทีครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นสะพานกั้นไอ สะพานข้ามคลองนี้ก็ทำเป็นฝายกั้นน้ำนะครับ ผมก็พูดผิด อันนี้จะเป็นด้านตะวันตกนะครับ อันนี้ด้านทิศเหนือนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ของ ที่ที่รู้จักกันนะครับ <laughs> ทำข้าวโพด แต่เหมือนแกไม่ได้ทำหรือไงนี่แหละ หรือทำก็ไม่รู้นะผมไม่ค่อยได้มาละก็ท่วมไปครับทั้งแปลงอ่ะ ไม่เหลือ ไม่ค่อยได้มาก็เลยไม่รู้ว่าแกทำหรือเปล่า หรือ อาจจะเริ่มทำแล้วต้นยังไม่โตแต่ว่าดูลักษณะอาจจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าฝนมันเยอะตั้งแต่ เดือนกรกฎา ก็ไปปลายกรกฎาเลยฝนเริ่มมาเยอะ จำไม่ได้แล้วเพราะว่ามาหลายระลอกจัดนะครับ เนี่ยครับ เสียงมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเสียงพูดนะครับมาดูน้ำ เยอะมากครับ ก็เนี่ย หลบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงก็คือ น้ำที่ จากตรงนี้นะครับที่ก็จะไปผ่านคลอง ท้ายสวนที่ผมถ่ายคลิปเมื่อสักครู่นะครับ นั่นแหละ ดูค่อนข้างแบบน้ำค่อนข้างเยอะ ผมว่าถ้า ตกมาอีกนะ คือถ้าตกมา ต่อเนื่องกันอีกสัก 2-3 ลูกเนี่ยเรียบร้อยครับดูแล้วแค่ยาวเลยละ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคือแบบเลิกทำไปเลย ช่วงนี้คือเลิกทำไปเลยไม่ต้องทำอะไรละ รอน้ำลดอย่างเดียว นี่ก็จะเป็นเส้นทาง หลักนะครับในการสัญจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประปาหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านก็ เพิ่งจะติด โซลาร์เซลล์เมื่อสัก เดือนที่แล้วนะ ก็น่าจะ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้พอสมควรนะครับ มีก็รู้สึกจะเป็นทำเป็น2ชุดนะฮะ แล้ว มาดูเขาติดตั้งนิดหน่อยแต่ไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับว่าเขาติด อุปกรณ์อะไรบ้าง โอเคเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย มารายละเอียดให้ดูนะครับเพราะว่า รู้จักกับน้าที่เขาดูแล ประปาหมู่บ้านอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ค่อยได้เจอนะครับ ไม่ค่อยได้เจอกันนะ ก็เลยยังไม่มีโอกาสเข้าไปขอดูว่า ทำอะไรไว้กันไว้บ้างนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวคงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปจัดการพื้นที่ต่อนะครับ โอเคครับ ดีครับ